สวัสดีครับ วันนี้เราพบกับช่อง flik cel ผมจะมาสอนโปรเกมที่มีชื่อว่า Real drift นะครับ Racing นะครับ เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ คือเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์อันนี้ไว้ให้นะครับ ให้ทุกคนกดเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ แล้วให้โหลดนะครับสองอันนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็อันนี้ครับ แล้วเราไปที่ APK นะครับ ถ้าเกิดเครื่องใคร Memory น้อยนะครับ มันอาจจะติดตั้งไม่ได้นะครับ ให้คุณโหลดแล้วติดตั้ง APK ก่อนนะครับ เพื่อที่จะประหยัดพื้นที่ไปได้ถึง 50M นะครับ ก็ได้อยู่ครับ ให้เรากดดาวน์โหลดมาเลยครับ กดตกลงนะครับ ผมถ้าใครขึ้นนี้ ให้รอนะครับตอนโหลดนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนโหลดเสร็จนะครับ พอโหลดเสร็จนะครับ ให้เรากดเข้าไปที่ตัวจัดการไฟล์นะครับผม ทุกเครื่องจะมีนะครับ กดไปที่ตัวนี้ครับ แล้วเนี่ยครับ ถ้าเกิดของคนอื่นจะเป็นอย่างนี้นะครับ ให้ทุกคนไปคำว่าดาวน์โหลดนะครับ แล้วให้คุณจะมี Real drift Car Racing Mod APK อยู่นะครับ ให้กดไปนะครับ แล้วรอมันสักครู่นะครับ ถ้าเกิดใครขึ้นว่าคุณกดเช็คไปเลยนะครับ มันจะมีอยู่นะครับ ให้เรารอมันติดตั้งแป๊บหนึ่งนะครับ พอเสร็จนะครับ ให้เราอย่าเพิ่งกดคำว่าเปิดนะครับ ให้เรากดคำว่าเสร็จสิ้นนะครับ แล้วไปโหลดในเว็บอีกครั้งนะครับ ที่ผมบอกว่าให้โหลดตอนแรกอะครับ มันจะมีคำว่า zip อยู่นะครับ แล้วมันจะเป็นตัวอักษรด้านล่างนะครับ ถ้าเข้ามาใน Google แล้วใครเป็นหน้าอย่างนี้นะครับ ให้เรากดย้อนกลับเลยนะครับ มันกลับไปหน้าเดิม อันนี้ทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะครับ เครื่องผมมาจะกระตุกหน่อยนะครับว่าโทรศัพท์สเปคไม่ได้แรงมากนะครับ ให้เรากดไปตรงนี้ครับ กดไปเลยครับ ที่ผมบอกไปตอนแรกครับ เรารอครับ 6 5 4 3 2 1 นะครับ ให้เรากดดาวน์โหลดเลยนะครับ ถ้าเกิดใครขึ้นเป็นภาษาให้กดกากบาทออกนะครับ ให้เรารออีกครั้งนะครับ แล้วผมก็จะตัดไปตอนที่เราดาวน์โหลดเสร็จนะครับ โอ้ยเดี๋ยวผมลืมไปแนะนำแอปที่เราโหลดครับ ทุกคนต้องมีนะครับ ไม่งั้นมันจะแตกไฟล์ ไม่ได้นะครับ นี่นะครับผมแอปสีเขียวนี่นะครับ ดูนะครับ ดูนะครับให้ดูนะครับ งั้นพอโหลดเสร็จมาแล้วเราก็จะ ข้ามไปเลยนะครับ พอเราได้โหลดตัวไฟล์เสร็จนะครับ ให้เรากดเข้าไปที่ ZArchiver นะครับ นี่คือตัวแอปนะครับ ให้เรากดไปที่ตัวนี้นะครับคำว่า zip นี่นะครับ นี่นะครับ สีขาวที่ผมกดอยู่เนี่ยนะครับ กดครั้งเดียวนะครับ แล้วกดคำว่า extract here นะครับ ตัวที่2นี่นะครับ นี่นะครับ แล้วคุณก็รอครับ มันไม่นานนะครับ แค่แป๊บเดียว 10 วิถึง 20 วิได้นะครับ นี่นะครับ พอเราดาวน์โหลดเสร็จมานะครับ ทุกคนก็จะเห็นไฟล์สีเหลืองๆที่ไม่ใช่ไฟล์จุดๆนะครับ ที่มันเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ให้เรากดค้างนะครับ รอบนี้ แล้วกดคำว่า cut ที่มันเป็นรูปกรรไกรนะครับ แล้วกดไปที่จุดๆนะครับ แล้วก็ Android นะครับ ที่มันมีเป็นอันนี้นะครับ ตัวสีขาวนะครับ ไม่ใช่ Data ก็กดผิด OBB นะครับ แล้วก็ วางไปเลยครับ นี่นะครับ เราก็จะได้มาแล้วนะครับสำหรับตัวเกมนะครับ ให้เรากดเข้าเกมได้เลยนะครับ พอเราเข้าเกมมามันจะมี 3 ตัวให้คนกด play นะครับ ถ้ามันขึ้นมาบ่อยๆ ก็กดแค่สีเขียวพอนะครับ แล้วเราก็รอแหละครับ เท่านี้แหละครับ ก็จะเป็นการที่จะเข้าเล่นเกมนี้แบบโปรนะครับ กดอนุญาตไปนะครับ นี่นะครับ นี่คือเกมที่เราโปรได้นะครับ ดูเงินครับ งั้นผมขอจบคลิปไว้เท่าฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ช่องผมเพิ่งทำใหม่นะครับ อยากให้โปรเกมอะไรอีกก็บอกได้นะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย